ทำไมเราต้องไปเดินงานแฟร์ที่จีนนะคะ ข้อดีของการไปเดินงานแฟร์ที่จีนเนี่ย อย่างที่เรารู้เลยนะคะ ก็คือประเทศจีนคือผู้ผลิตรายใหญ่นะคะนำเทรนด์ทั้งสินค้าแล้วก็นวัตกรรมเลย
อืม อืม
เนี่ยจะเป็นแหล่งรวมของซัพพลายเออร์แล้วก็ผู้ผลิตโดยตรงเลยค่ะ
อืม
เรายังได้อัปเดตเทรนด์สินค้าใหม่ๆก่อนใครด้วยค่ะ
อืม อืม
แถมยังได้จับได้เห็นสินค้าจริงนะคะ
อืม
ไม่ต้องดูจากรูปภาพหรือทางออนไลน์แล้วค่ะ
อา
แล้วก็ประหยัดเวลาลดการติดต่อกับพ่อค้าคนกลางด้วยค่ะ
แล้วทีนี้ในช่วงงานแฟร์ที่จีนตอนนี้มีค่อนข้างเยอะมากนะคะ มีงานไหนที่น่าสนใจและมีช่วงไหนบ้าง
ถ้าช่วงนี้นะคะก็จะมีงานที่เกี่ยวกับความสวยความงามนะคะ
อา
ก็คือสาย beauty เนี่ยต้องชอบกับงานนี้เลยค่ะ
อืม
ก็คือ ซี ไอ บี อี ค่ะ เป็นกวางโจว Beauty Expo นะคะ ก็คืองานนี้เนี่ยนะคะ ก็คือจะจัดที่หลายเมืองแล้วก็หลายประเทศมากๆนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยก็เพิ่งจะจัดที่กวางโจวไปเองค่ะ
ส่วนงานเฟอร์นิเจอร์นะคะ ก็จะมี ดี ไอ เอฟ เอฟ ค่ะ ที่เมืองตงกวน และก็ ไอ ดี เอฟ เอฟ นะคะ ที่เมืองฝอซานค่ะ และก็งานเกี่ยวกับโคมไฟนะคะ คือ Guzheng Lighting Fair นั่นเองค่ะ จะเป็นงานเกี่ยวกับอุปกรณ์ส่องสว่างทั้งหมดเลยค่ะ ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะคะ แล้วก็จะมีงานเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีนนะคะ นั่นก็คืองาน ซี ไอ เอฟ เอฟ ค่ะ ใหญ่จนต้องแบ่งเป็นสองเฟสด้วยกันเลยค่ะ ซึ่งงานแฟร์ทั้งหมดส่วนใหญ่นะคะ จะจัดขึ้นที่เดือนมีนาคมนั่นเองค่ะ
และงานแฟร์อีกงานที่ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะนั่นก็คืองานที่มีชื่อว่า Canton Fair นั่นเอง ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านำเข้าสินค้าจากจีนหรือว่านักธุรกิจจะรู้ดีค่ะว่างาน Canton Fair เนี่ยเป็นงานแฟร์ที่ใหญ่ที่สุดแบบแทบจะใหญ่ที่สุดในโลกเลย งานมีครั้งหนึ่งสามารถแบ่งออกเป็นสามเฟสด้วยกันนะคะ แต่ละเฟสเนี่ยก็จะมีการแยกแบบครอบคลุมทุกหมวดหมู่เลย ไม่ว่าจะเป็นแบบเฟอร์นิเจอร์สาย beauty เสื้อผ้าของพรีเมียมจนถึงวัสดุก่อสร้างเลยก็มีนะคะ ซึ่งงาน Canton Fair เนี่ยส่วนใหญ่จะจัดในช่วงเดือนเมษายนแล้วก็ตุลาคมของทุกปีค่ะ
CTW Cargo.